ครับ สวัสดีครับ พบกับ Tien-Review อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะฮะทางซ้ายนะครับ เป็น Supersports นะครับ ที่ผม อัพคลิปเมื่อคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เรา แคปหน้าจอสกรีนของ Supersports เนาะ แล้วก็แนะนำวิธีกรอกโค้ดนะ เนี่ยอย่างนี้เพียงพิมพ์ลด 10% เนี่ยครับ เพื่อที่จะแนะนำให้กับใครที่จะซื้อรองเท้าของทาง Supersports เนาะเขาจะมีส่วนลดให้ แล้วก็ เราพาเขามา ที่หน้าเว็บ Supersports เนี่ย มันก็จะมีตัว Affiliate Link ที่เราสามารถจะ ให้ผู้ที่สนใจรองเท้าอันเนี้ยนะ สามารถซื้อแล้วเราก็ได้รับคอมมิชชั่นนะ วิธีการก็คือมาที่ทางขวา นี่ผมล็อกอินตัว accesstrade ของผมมาแล้วนะ วิธีการก็คือเรามาหา Supersports นี่นะ Supersports แล้วก็กดไปที่ Supersports นะครับ ตัว Supersports เนี่ยเขาก็จะมี tool ของเขาเครื่องมือนะว่าง่ายๆ Supersports เนี่ยหลักๆเราเข้าไปที่หน้าเว็บเขาก่อนนะครับ ปกติลิงก์ด่วนก็คือตัวนี้เนาะ เนี่ยก็จะขอบ Copy ก็ได้หรือ Copy ตัวนี้ไปนะครับ แล้วเราก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราก็วางไปครับ ก็กด Enter พอได้หน้าเว็บ Supersports มาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า ข้างบนเนี่ยมันจะมี Affiliate Link ของเราด้วยเห็นไหมตรงนี้นะ ทีนี้ผมก็จะมาหาเจ้า Nike ที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยนะที่ผมทำ นำเสนอ รองเท้าเอาไว้นะผมจะ อันนี้ที่มาแนะนำคือ วิธี ที่จะ เลือกสินค้าตัวที่เราได้นำเสนอไปแล้ว แล้วเราเนี่ยจะ ทำการเจาะจงไปเลยว่า เราจะโปรโมทสินค้าตัวนี้นั่นเองนะ Infinity อะไรเอ่ย Infinity RN ดูนะครับ Infinity RN แล้วก็ Men Infinity RN Blueprint เดี๋ยวผมลองพิมพ์ชื่อเต็มดูนะ RN4 Blueprint เจอยัง <coughs> น่าจะอันนี้แหละนี่นะเจอละ ก็คือเจ้าชิ้นนี้นะ Nike ผมก็กดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ เราจะโปรโมทนะครับ Nike อันนี้นะครับ นี่คือ ที่เราจะโปรโมทนะครับ วิธีการก็คือว่าเราครับ มา คลิกที่URL ที่ขวาเนี่ยครับ แล้วก็เลือก Copy ไปนะครับ จากนั้นนะครับ กลับมาที่ accesstrade ครับ ที่หน้า Supersports ของเรานะครับ แล้วก็ มาเลือก banner ที่กำหนดเองนะครับ อันนี้นะครับ banner ที่กำหนดเองกดเข้าไปครับ จากนั้นก็เอาลิงก์นะฮะ เรียกว่า landing URL ก็คือกลับมาที่ Nike เนี่ย copy ตัวนี้มานั่นเองผมทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางที่นี่ได้เลยนะครับ ทีนี้ชื่อ Creative นะครับ ถ้าอยากให้จำได้ว่าเรา ขายอะไรไป เราอาจจะ copy นะ ชื่อมามันจะได้จำง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค นะครับ จากนั้นนะข้างล่างมันก็จะมีให้ใส่ keyword หรือการหัวข้อกำหนดหรือใดๆก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะบอกว่าให้กดที่ generate กด generate ปึ้งเข้าไป เรียบร้อย สร้าง affiliate link สำเร็จแล้วนะครับ ชื่อที่เราตั้งเอาไว้เพื่อให้ tracking ตามหลังได้เนี่ย ก็คือ Nike Infinity RNC นะ แล้วก็เราจะได้ตัวลิงก์ด่วนมา ลิงก์ด่วนอันนี้มันจะเป็น ลิงก์ที่ผ่าน affiliate ของเรามาด้วยละ วิธีใช้งานก็คือกดที่คัดลอกนะครับ แล้วก็ มาที่ URL แล้วก็วาง นะ หรือจะคลิกขวาแล้วก็วางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็กด enter อันเนี้ยมันจะเป็น ลิงก์ที่ติด affiliate ของเรามาแล้วนะ ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ผ่านการแนะนำของเรานั่นเองนะครับ โอเค นะแบบย่อมากัน อันนี้ก็เป็นการสร้างนะครับลิงก์ affiliate เพื่อเจาะจงสินค้าที่เราต้องการโปรโมทนะครับ เดี๋ยว ผมหา ตัว แพดอยู่ไหน ไปเครื่องคิดเลขซะแล้ว โอเค เอา Notepad Notepad ถามว่าเอา Notepad มาทำไมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อนะครับในการโปรโมทก็คือเราจะต้องเตรียม URL เพื่อเอามาใช้ในการโปรโมทเนี่ยแหละ นะ เดี๋ยวผมขอแอบจอไว้ในนี้ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือพอเรา ได้ลิงก์ affiliate ตรงนี้มาแล้วใช่ไหมแล้วก็ copy มาก่อน แล้วก็แปะไว้ที่ Notepad หรือที่ไหนก็ได้ จากนั้นก็มาที่ตัว Nike ของเราที่เราต้องการโปรโมทนี่เราก็ช็อปนี้นะครับของ Super Sport ใช่ไหมครับแล้วก็โน้ตไว้ว่า Super Sport ชุดแรกนะครับ Super Sport ครับชุดที่2ครับผมจะบอกว่ามันมีจำหน่ายที่ Lazada ด้วย มีจำหน่ายที่ Shopee ด้วย ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนเขาอยากจะซื้อเจ้ารองเท้า Nike เนี่ยนะเขาอาจจะเกิดการเปรียบเทียบใช่ไหม เขาอาจจะไปดูที่ Super Sport เสร็จแล้ว เขาก็อาจจะไปดูเปรียบเทียบราคาได้ที่ Lazada กับ Shopee ผมก็เลยเปิดแท็บ Lazada เอาไว้ละ ทีนี้ที่ Lazada เนี่ยเขาก็จะมีช็อปของ Super Sport ครับ ผมมาหา Super Sport กัน นี่ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย Super ตกตัว S ไปตัวนึง โอเค ผมได้ Super Sport มาแล้วผมต้องหา Nike นะ ซึ่งเดี๋ยว ผมขอกดที่เห็นป้าย ad Super Sport กันนะเดี๋ยวขอไปร้าน Super Sport เขาก่อน แล้วก็มากดที่ร้านของเขาครับร้านเขาอยู่ไหน เดี๋ยวนะให้ร้านให้มันโหลดขึ้นมาก่อนนะโอเคเนี่ยครับ มาคลิกที่ Super Sport ก่อนนะครับเป็นการเข้าไป นะครับ เราเข้ามาที่ Super Sport แล้วนะครับ เราก็ไปหาเจ้า Nike Infinity RNC Blueprint ดูนะครับว่าเขาจำหน่ายที่นี่ไหมนะ จะหายากนิดนึงนะครับ พยายามหา Nike กัน อยู่ไหนแหละเนี่ยหมวดหมู่โอเค ถ้าอยู่ใน Super Sport หรอ แป๊บนึงนะครับ ผมเคยใช้วิธีนี้หาจะเจออยู่ Nike นะครับ Nike อยู่หนใด Men Women Kids โอเคเจอป้ายแบรนด์ละ Nike ไม่เจอ เจอ Skechers เป็นหลักนะครับตอนนี้ผมไม่เจอ Nike ในนี้นะ เดี๋ยวผมขอหา โอเค Store Search in Store Nike นะครับ เราไม่รอช้า Copy เลยครับถ้าเจอมันก็จะเจอตรงๆเลยครับ นี่ Search ในนี้ครับค้นหา เข้ามาขายไม่เอ่ย ไม่เอามาขายนะครับ น่าเสียดายครับ แล้วในนี้เขาเอา Nike อะไรมาขายบ้างไหม ค้นอีกทีครับไม่งั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนร้านนะครับ ลองดูนะครับ เราเจอนะครับ ร้านที่เขาขายละ อาจจะไม่ต้องเป็น Supersports โดยตรงก็ได้นะครับ ตอนแรกบาง อันที่ผมเคยมาโปรโมทเขาจะขายได้โดยตรงนะครับ วิธีการเลือกลิงก์ที่จะมาโปรโมทนะครับอาจจะดูว่ามีการให้ดาวหรือยังแล้วก็มีคนซื้อไหมนะ ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นแล้วว่ามี นะครับ การโปรโมทอยู่ตรงนี้ นี่มีผู้ให้ดาวนู่นนี่นั่นแสดงว่าร้านนี้ขายได้นะครับ ร้านนี้เป็นร้านของอะไรเข้าไปดูนะฮะ เป็นร้านทางการของ Nike นะครับ ซึ่งจะใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะโอเค ในเมื่อเรา เจอแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นคนละรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมลองค้นใหม่ครับนึงนะครับ Infinity Run นะครับ Nike Blueprint ที่กว่าขออีกทีหนึ่งครับ ลองค้นดูนะว่าจะเจอไหม โอเค ผมเจอละ เมื่อกี้ผมดูชื่อผิดไปหน่อย ต้องเป็นอันนี้นะครับ ก็คือถ้าจะให้ตรงรุ่นนะ แต่เดี๋ยวชายหญิงก็ไปเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงปกไหมนะครับ รูปครับ ตรงแน่นอนครับแบบนี้ นี่นะ ตรงกันเลยเห็นไหม วิธีการนะครับ เราก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เรามา copy ที่ลิงก์ก่อนนะครับ copy ครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ accesstrade นะครับ accesstrade ที่เรากลับมาเนี่ย เมื่อกี้เรา copy ของ Lazada มาเนาะ เราก็ต้องหา Lazada ครับ หา Lazada ก่อน อยู่ไหนเนี่ย แคมเปญเยอะมากนะครับของ accesstrade เนี่ยผมเจอ Lazada ละ Lazada อย่างนี้ครับก็กดไปที่ Lazada ครับ เขาก็จะเปิดลิงก์ใหม่ขึ้นมาถูกไหมครับ Lazada มาแล้ว รอสักครู่หนึ่งนะครับ คล้ายๆกันนะครับ พอ Lazada นี้มาปุ๊บ เราก็มาเลือกที่แบนเนอร์แบบกำหนดเองนะครับ เลือกแบนเนอร์กำหนดเองครับ แล้วก็ วางไป ลิงก์จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ Shopee ที่ผม Copy มาแล้ว วางลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ Copy อันนี้เพื่อให้รู้ว่ามาจากไหนนะครับ Lazada จะชอบเลือกย่อลิงก์เลยนะ แล้วก็กด generate ครับ เมื่อเรา generate เสร็จนะครับ เราก็จะมี affiliate link ของ Nike รองเท้าคู่นี้ที่เป็นของ Lazada ครับ วิธีการแล้วก็เหมือนเดิมนะ copy ครับ แล้วก็เทสสักหนึ่งครั้งว่ามันวิ่งไปหารองเท้าเราจริงไหมนะครับ เรียบร้อยฮะจากนั้นเราก็มาที่ Lazada ทางซ้ายเนี่ยนะครับ เก็บเอาไว้ครับแล้วก็วางครับ ตอนนี้ได้2ร้านแล้วนะครับ ร้านที่3ครับ Shopee ฮะ ผมเปิด Shopee ไปแล้วครับทำเหมือนเดิมนะครับ Copy ครับ ตัว key ที่เราหามาเจ้า in Nike นะครับ มาที่ Shopee ครับวางแล้วก็ กดค้นหาครับ รอ เขาจะถาม ออเทนตั้งงั้นนะรอคู่ครับ มาแล้วฮะ ทีนี้อาจจะต้องส่องนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ตรงรุ่นเนี่ย เจอละ นี่นะครับ มี ผู้ขายอยู่นะเจ้านี้ ปรากฏว่า Supersports ครับเขามีช็อปแล้วก็มีของ อยู่นะครับ กลายเป็นที่ Shopee มีของนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ได้ของตรงรุ่นนะแล้วก็มาที่เหมือนเดิมนะที่ลิงก์นะแล้วก็ขวา Copy ไว้นะครับ กลับมาที่ accesstrade ของเราครับหา Shopee ครับ นี่ฮะ Shopee เจอละก็กด เลือก Shopee นะครับ พอเจอ Shopee เสร็จแล้วฮะ เหมือนเดิมครับ มาที่แบนเนอร์แบบกำหนดเองนะครับ ตรงนี้นะครับกดแบนเนอร์กำหนดเองเข้าไป แล้วเราก็ วางลิงก์ครับ วางลิงก์ของ Shopee นะทำเหมือนเดิมนะครับ Copy ฮะตัวลิงก์ที่อยู่ที่ Shopee นะครับ แล้วก็กลับมาที่ลิงก์ Shopee ตรงนี้ ผมก็จะตั้งชื่อ Creative ไปนะครับ S H O P เพื่อให้รู้ว่ามาจาก Shopee นะครับ แล้วก็ Copy รองเท้านี้มา วาง แล้วก็เหมือนเดิมฮะ กด generate ครับ เท่านี้นะเราก็จะได้ครับลิงก์ของ Affiliate Shopee ที่เป็นรองเท้า Nike รุ่นนี้นะครับ Copy ครับ แล้วก็ วาง ทดสอบลิงก์สักหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ ทดสอบลิงก์ได้แล้วนะครับ เปิดมาเป็น Shopee Mall แล้วก็ได้รองเท้า Nike แล้วนะ ต่อมาเราก็มาเลือกที่ตรงนี้ครับคัดลอกลิงก์ครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมมาวางตรงนี้ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ฮะ รองเท้าครับ Nike Infinity Run 4 Blueprint Men Shoe นะครับ ได้ของ Super Sport แล้ว Lazada แล้ว Shopee แล้วนะก็จะเป็น โอกาสในการที่เราจะ ขายนะครับ เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นจากรองเท้าคู่นี้นะครับ ที่ Super Sport นะครับ ที่ Lazada แล้วก็ที่ Shopee ครับ ก็คลิปนี้วิธีการนะครับที่เราเลือกมาก็คือ สินค้าหนึ่งอย่างเนี่ยหาได้หลายแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าเขาขายเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นร้านอื่นก็ได้เป็นสินค้าชนิดเดียวกัน แล้วก็สามารถทำลิงก์ในการเจาะจงได้ในการโปรโมทครับ ซึ่ง ลิงก์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าวิธีเอาไป แชร์วิธีเอาไปใส่ใน YouTube นะครับ อาจจะใส่ใต้ description คลิปหรือว่าใส่ในคอมเมนต์ก็ได้ นะ แล้วก็หลักๆคือ ผมทำอันนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยว ผมก็ต้องไปที่ช่องผมนี่ วิธีการนะครับ แล้ว ปึ๊บ ผมก็เอาคลิปเนี้ยที่ผมแนะนำเรื่องการกรอกโค้ดส่วนลดของทาง Supersports นะครับ ว่ามีส่วนลดเนี่ย แล้วก็แนบลิงก์ครับ affiliate ไปในคำอธิบายคลิป แล้วก็ในคอมเมนต์เพื่อเป็นการโปรโมทคลิปนี้ของผม แล้วก็สามารถที่จะเป็น affiliate เพื่อสร้างรายได้ถ้ามีคนซื้อ ประมาณนี้ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ EP หน้าถ้าติดตามมันต่อ คือผมจะเอา ลิงก์เนี้ยไปแปะละ แล้วก็ทดลองใช้งาน แล้วก็ลองเขาเรียกว่าอะไรอะโปรโมท เอาไว้โพสให้มันมี traffic ให้มีคนเห็นคลิปเราอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องวิธีการทำ key นะ key ก็คือให้คนค้นเจอนะครับว่าเราเป็นคนแนะนำประมาณนี้นะครับ จากคลิปนี้แล้วก็ affiliate link นะครับ สำหรับคลิปนี้ยาวแล้วครับ เหมือนเดิมเนี่ยไม่มีคลิปไหนไม่ยาวครับเดี๋ยวนี้ การันตีเกิน10 ชั่วโมงอันนี้10 ชั่วโมงขออภัยครับ10 นาทีอัพแน่นอนตอนนี้ที่ทำมาครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอาจจะพูดเร็วพูดช้าบ้างถ้าต้องปรับปรุงอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะปรับวิธีนำเสนอดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะชอบก็ติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าเกิด มีประโยชน์กับทุกท่านที่หารายได้ออนไลน์ หรือว่าอยากได้เทคนิคอะไรแบบนี้ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สร้างรายได้ของ accesstrade นะฮะ ลาไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับผม